วันนี้ได้เวลาเอาดินไปใส่ในแปลงผักกันแล้วค่ะเดี๋ยวน้องมดจะทำการปลูกพืชผักแปลงใหม่กันเลยนะคะงวดที่แล้วแปลงนี้น้องมดก็ทำการปลูกคะน้าแล้วก็กวางตุ้งค่ะ และวันนี้ไข่ที่เก็บมาได้นะคะน้องมดก็เอาขึ้นมาจัดส่งที่ร้าน
มาถึง
นะคะน้องมดก็ช่วยขายของหน้าร้านกันก่อนเลยค่ะที่ร้านนะคะ ลูกค้าเข้าออกตลอดมีทั้งเด็กผู้ใหญ่นอกจากการบริการแล้วนะคะ
นอก
ความสะอาดก็ต้องมาเป็นอันดับต้นๆเลยมดมาร้านที่ไรนะคะ
น้อง
ก็จะเดินสำรวจรอบๆเลยค่ะ ว่ามีมดแมลงอะไรตรงไหนหรือเปล่านี่เลยค่ะ
นี่
เจอแล้วมดนะคะมาอยู่ตามกระปุกลูกอมค่ะมีของหวานที่ไหนนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีมดอยู่ที่นั่นนี่หน่อยค่ะน้องมดมีสเปรย์เดอะบอมไว้ติดร้านตลอดก็ทำการฉีดไปเลยค่ะแล้วก็เดินฉีดส่วนอื่นๆต่อให้ทั่วร้านมดก็มาอยู่เรื่อยๆ
ดี ค่ะ
นี่เลยค่ะ เป็นเหตุผลที่น้องมดต้องมีสเปรย์เดอะบอมนะคะ ติดร้านไว้อยู่ตลอด สามารถฉีดในห้องน้ำห้องครัวห้องนอนได้หมดเลยนะคะ เป็นออร์แกนิกกลิ่นหอมไม่ฉุนไม่รบกวนลูกค้าเลยค่ะส่วนน้องมดนะคะ
ค่ะ
ก็เดินฉีดตามชั้นวางของต่างๆ ตามตู้เย็นตามซอกตามมุมจะเป็นโต๊ะวางผักก็สามารถฉีดได้ค่ะ
หรือ
ฉีดในร้านเสร็จนะคะเดี๋ยวน้องมดจะไปแอบดูหลานในห้องกันหน่อยเจ้ายินดีนะคะ
หน่อย
ก็กำลังไล่ตบยุงตามกำแพงเลยค่ะ ที่ห้องช่วงนี้ยุงเยอะนะคะเดี๋ยวน้องมดจะใช้สเปรย์เดอะบอมนะคะ
ค่ะ
ฉีดไล่ให้เลยค่ะบ้านไหนที่มีสัตว์เลี้ยงหรือว่าเด็กเล็กนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถใช้ได้มดฉีดอยู่นะคะ
ระหว่างที่น้อง
เจ้ายินดีก็ป่วนไปทั่วเลยค่ะ เจ้ายินดีบอกว่ามีตุ๊กแกตัวใหญ่ด้วยนะคะน้องมดก็เลยใช้สูตรไล่ตุ๊กแกฉีดไปเลยฉีดไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กลิ่นหอมไม่ฉุนเลยค่ะ